เบิ่งแน่พี่น้อง บลูเบอร์รี่เฮา เก็บอยู่ข้างบ้านยายติ๋มจ้า มื้อนี้ได้หลายกว่ามื้อนั่น มื้อนั่นได้เครื่องถ้วย มันสุกทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องเอ้ย บุ้ยเบิ่งงานนี่พี่น้อง เออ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 น้ำน้ำ เบิ่งงานนี่ ขณะ แม่นเบิดเลยเบิ่งนะ อืม สะออนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ข้างหัวหัวยายติ๋มได้นี่ ข้างบ้านยายติ๋มในหัว ในงานนี่พี่น้อง สุกเบิดเลย เออ น้ำเกาะ หวาน แบล็คเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ อยู่ข้างหัว มึงเนี่ย ปีนี้เป็นหลายกว่าปีที่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนจ้ะ สะออนพี่น้องเอ้ย แบล็คเบอร์รี่หรือว่าแบรมเบอร์ ดกดกอยู่บ้านยายติ๋มอยู่ข้างหัวจ้ะ พวงนี่กำลังแดงกำลังสีสุกจ้ะ นี่ต้นแบล็คเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง มันจะเป็นน้ำหนามนะคะ แบล็คเบอร์รี่ เป็นน้ำหนาม เป็นเครือๆเป็นเถาๆ อันนี้ดอกมันจะ แม่ผู้กำลังตอม ตอมกินเกสร ดอกแบล็คเบอร์รี่ นี่ต้นมันพี่น้อง เป็นน้ำหนาม อันนี้อยู่ในบริเวณบ้านยายติ๋มด้วยจ้า บ่ต้องไปเก็บไกลพี่น้องเอ้ย เก็บแถวๆบ้านนี่ล่ะ ผลไม้ปลอดสารพิษนะคะ เกิดเองจ้า ตอนสุกก็เรียกแบล็คแบล็คเบอร์รี่หรือแบรมเบอร์ ตอนยังไม่สุกก็เรียกเรดเบอร์รี่ ยายติ๋มเด้อจ้าเอิ้นเรดเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ยายติ๋มบอกได้เก็บเบิดจ้า เก็บเอาซ้ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเก็บใหม่ฮ้อนแดด แอปเปิลอันนี้มันร่วงเลยจ้ะ สี่ลูกนี้มันร่วง แอปเปิลร่วงนะคะ ลมแรงค่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง บลูเบอร์รี่เฮา เก็บอยู่ข้างบ้านยายติ๋มจ้า มื้อนี้ได้หลายกว่ามื้อนั่น มื้อนั่นได้เครื่องถ้วย มันสุกทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดแอปเปิลเด้อ สะเดากลางดอนพอแตกใบอ่อนแล้วเป็นพุ่มเป็นพวง อันนี้แอปเปิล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  อืม ซอนพี่น้องเอ้ย อึบ <laughs> มันสูง อุ้ยดกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย ฟ้า แหงนมองดูฟ้า มีแต่หมากแอปเปิ้ล <laughs> ปาด มันซอน แอปเปิ้ลทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย